อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีหมั่นโถวไส้ปลาทูน่ามาฝากค่ะ เริ่มจากใส่เนยสดชนิดเค็มลงในกระทะ หอมหัวใหญ่ ผัดจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ใส่ปลาทูน่า แครอทต้มสุก มันฝรั่งต้มสุก ข้าวโพดต้มสุก ถั่วแระญี่ปุ่นต้มสุก ผัดจนเข้ากันดี ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่น ผัดต่อจนเข้ากันดี เติมนมข้นจืด ผัดจนส่วนผสมเดือด ใส่แป้งอเนกประสงค์ตรากบ ผัดต่อจนเข้ากันดีแล้วปิดไฟ พักให้เย็นสนิท เตรียมไว้ ใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะลงในเครื่องนวดแป้ง ยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังจืด เกลือป่นเสริมไอโอดีน ผงฟู น้ำตาลทราย เปิดเครื่องแล้วนวดพอเข้ากัน เติมน้ำ น้ำมันพืช นวดต่อจนก้อนโดเนียน แบ่งก้อนโดออกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งน้ำหนักสองร้อยกรัม ผสมกับสีผสมอาหารสีดำ ส่วนที่สองน้ำหนักสองร้อยกรัม ผสมกับสีผสมอาหารสีฟ้า สีผสมอาหารสีดำ ส่วนที่เหลือเป็นสีขาว ตัดก้อนโดสีขาวน้ำหนักแปดสิบกรัม คลึงเป็นก้อนกลม รีดออกเป็นแผ่นยาว ตักไส้ปลาทูน่าใส่เป็นแนวยาว ห่อให้มิดแล้วบีบตะเข็บให้สนิท จากนั้นนำก้อนโดสีฟ้ามาตัดน้ำหนักสิบกรัม ปั้นเป็นเส้นยาว ทาด้วยไข่ขาวบริเวณรอยตะเข็บเพื่อตกแต่งเป็นหลังปลา ตัดก้อนโดสีขาวน้ำหนักสามกรัม ปั้นเป็นเส้นยาว ทาด้วยไข่ขาวบริเวณตัวปลา วางเส้นสีขาวพาดลงบนตัวปลา นำก้อนโดสีดำมาตกแต่งเป็นแก้มปลาและครีบปลา ตกแต่งตาปลาด้วยก้อนโดสีขาวและสีดำ จากนั้นใช้ส้อมกดบริเวณหางปลาให้สวยงาม วางหมั่นโถลงบนกระดาษรอง พักจนขึ้นเป็นสองเท่า เตรียมไว้ นำหมั่นโถลงลังถึง นึ่งโดยใช้ไฟแรง นานประมาณสิบนาทีหรือจนกระทั่งสุก แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะกับเมนูหมั่นโถไส้ปลาทูน่า แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ